อ่ะนี่ก็ สิ ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยกินยามแลงแซ่บๆเนาะ นี่ไผนี่ จะซื้อได้ไดจะละ รายงานตัวให้ FC เบิ่งเบิ่ง
สบายดีน้อง
กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเมื่อสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพิด LAO เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา ก้อยปลากินยามแลงๆพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่า
บ้าง
อ่ะนี่ก็ สิ ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยกินยามแลงแซ่บๆเนาะ นี่ไผนี่ จะซื้อได้ไดจะละ รายงานตัวให้ FC เบิ่งเบิ่ง
สบายดีน้องซื้อแอปเปิลเหรอเบิ้ง
พอเบิ่ง
สบายดีสีหนังสีแอปเปิ้ล
ซื้อน้องแอปเปิล
สีหนังแอปเปิ้ล
มื้อนี้สิมาก้อยปลาให้กิน
ตอนนี้สิก้อยปลาให้กิน
เออแซ่บๆโลด
จ้าจ้า
มากินนำกันเด้อ
ไปกินไหนกันจ้า
ใส่ปลาจะสิเฮ็ด
นี่
เออ
แซ่บๆบ่
แซ่บๆกินแซ่บๆโลด
ปลาสังจะก้อยละ
ปลานิ่น
ปลานิ่น ดิบปลาแมว ใช้เขาลูกมัน
นี่เด้อกระดูกมัน
ใช้
นี่ กระดูกมัน ตัวนี้สีนมันตัวนี้
สีมัน
เออสีนมันเฮ็ดก้อยกระดูกมันต้ม
สบายดีทุกคนว่าเบิ่ง
สบายดีเกิน
มาพอกับน้องแอปเปิลเด้อ
กระเป๋าน้ำอัพหนังแอปเปิลเด้อ
น้องแอปเปิลแสนสวย
แอปเปิลแสนสวย
งามที่สุดในโลกเลย
ใครเลย
บักพริกกกเดียว
ฮันแน่พอถ่ายรูป
งามเนาะ
พอถ่ายรูปแม่
ถ่าย พอถ่ายหูแอปเปิล
เฮ้ยบักพริกน้อยๆนี่เขาเอามา
มากินก้อยป้า
บักเก้นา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 
ให้เบิ่งเบิ่ง เอามาพริกกินกับก้อยป้าเด้อแซ่บ
เอาบักพริกกินกับเอบ้าเลย อันนี้ผักหอมนะแม่
ๆเออผักหอม
ให้อันนึงเอาแม่
อืม
เก็บมันได้แท้ๆ อีแม่เก็บมาใส่นี่ป่ะ
ซื้อกับเจ้า เจ้าเห็นตากล้องบ่อยู่ทางหลัง
แม่เก็บในสวน อุ้ยสิกัดนะหัน
มันเผ็ดเองเนี่ยแม่
เออโอเค
มันเผ็ดคือหนอ เผ็ดหนอคือเจ็บฮะ
อืม โอเค
กินบ่
กินบ่ได้มันเผ็ด
โอ้ยแตกเลย กินบ่เป็นข้าว
โอ้ย
ก้อยปลาแซ่บๆ
ก็ได้ แพ้
กินก้อยปลานำกันแซ่บๆเด้อ
ก้อยปลานำกันแซ่บๆเด้อ
นี่ได้มาแล้วป้า
แม่ติ๊งติ๊งติ๊งตัง
ใส่มะนาว
ล่ะ อีเด้อค่ะแม่ป้า
อืม
แม่ ไอ้
ไป
ไผ พอดู
ไป มาดูไออ้อ บักนาวนี่ในลาย
ไผยังอยู่ มันสมไหมหันแม่
สม
สม
สมและจังใส่
เอาใส่สั่งหันแม่
ใส่ป้าขาพญาตมั้ง
มัน เนี่ย
ใส่สม
เนี่ยมันได้สันแม่
พญาตในตู้มันนี่แหละ
โตมันสั่งแม่
ตู้ป้า
ชื่อมันสั่งแม่
มะนาว
ชื่อมันป้าลูกไปสั่งแม่
โอ้ปลานิล
ปลานินสั่งแม่มันเว้าฮะ
เออ ปลานิล
ปลานินมันเว้านะแม่
เออปลานิลมันเว้าได้ ปลานิลน้อย
ปลานินน้อย อีดินน้อย ตีน้ำเด้อเบิ้งอีดินน้อย
นี่อย่าสตีมันตี
เอ๊ เอ๊
มื้อนี้มากินปลานิลน้อยเด้อติ
มันนี่มากินปลานินหน่อยเด้อ นี่เด้อบักขบอบักขพี
มักพริก
พีก